ช่องง่ายง่าย
มื้อนี้พอกับช่องง่ายๆของไอ้สาคือเก่าครับมื้อนี้มื้อนี้สิพากินข้าวครับกินข้าวเช้าข้าวเช้าหรือข้าวสวยนี่ล่ะ ได้ส้มตำครับแซ่บๆพี่น้องเห็นบ่ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับ มีแนวกลับเบิ่งก่อน ต้มซุปเปอร์ครับซุปเปอร์เป็นตุนตุนครับมื้อนี้ตุนซุปเปอร์ ตีนไก่ แหนม อุ้ยแหนมแซ่บๆเลยครับนี่ ผักลวกครับผักผักบุ้ง เพกาเบิ่งผักกับกันเนาะเพกา ผักกระถินครับมีหมากมานำนี่พี่น้องก็เบิ่งนี่ปลาแห้งปลาทอดครับแม่ส่งมาให้ปลาเนื้ออ่อนผมทอดแล้ว ปลาสลิดบางบ่อตัวใหญ่ๆครับ ทอดเรียบร้อย ส้มตำ มีเม็ดหมูหิมพานต์นำครับ มามาลุยกันเลยมื้อนี้ เอาก่อนนะพี่น้องเนาะขอเอาแหนมกินกับอันนี้จะบาทนะ โอ้คือสิเผ็ดนะพี่น้อง อืม ถึงขนาดพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ แม่ส่งมาให้มันจะบาน ผมก็เลยเอามาทอดให้พี่น้องเบิ่ง กินให้เบิ่งเลยมื้อนี้ โอ้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ปลาทอด อืมกรอบขนาดครับ มากระทิงกับ เขาก็ดีแห้ง กับ ตำหงเผ็ดๆนี่อุ้ย อือหือ ผักบุ้งลวกเลยครับแม่ ลวกแล้ว ลองปลาสลิดดูพี่น้อง ไม่ไข่น้ำครับเนาะ ปลาสลิดบางบ่ออู้ไข่เต็มท้องครับ อือหือเบิ่งเนื้อพี่น้องมึงเนี่ย ป๊าดโต ขาวจั่วงามขนาดครับดูดิ ปลาสลิด มื้อนี้บ่กินข้าวหรอกกินแต่กับครับ เบ้า อืม ปลาสลิดเนื้อหวาน เพกาครับ อืม ซุปเปอร์ครับ มันมากลับเลย มื้อนี้เป็นตุนครับ อืมเปื่อยมันนั่งดีครับ ขออนุญาตใส่มือไปหน่อยเนาะ มันจึงถึงเนี่ย อืมเผ็ดอะพี่น้อง อืม ใบกระถินครับ กินกับส้มตำได้กินกับหอยนางรมได้สบาย อืมเผ็ดอะพี่น้อง มาคือคักแท้เนาะบัดเทื่อนี้คือเถิงแท้ แหนม อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อืมแซ่บดีครับ ปลาทอดกรอบพี่น้อง ปลามูนนี่ปลาน้ำมูนแม่ส่งมาให้ ฟังเสียงมันพี่น้อง อืมกรอบ อืม อู้คักขนาด อืม กรอบสะใจครับ อืม แซ่บแห้งจนเว้าบ่ออกครับ เบิ่งเนื้อปลาสลิด เนื้อ หนาดีกันนะครับ ขาวจั๊วะเลยครับโอ้โหเบิ่งนี่พี่น้อง ระวังกลางครับระวังกลาง อุ้ยเบิ่ง มาห่อกับส้มตำครับ ปาดพี่น้อง ปาดโธ่ปาดโธ่ อื้อหือ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง มันกินให้พี่น้องเบิ่ง มัน โอ้มันถึงดีครับ อาหารอีสานบ้านเฮานี่อุ้ยแซ่บ ส้มตำนี่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง อืม เม็ดมะม่วงหิมพานต์พี่น้อง เอามาโรยนำ กินแห้งมันไปเรื่อย อืม อืม ปลากรอบครับลองดู อู้เผ็ดเลยพี่น้องเผ็ดแล้ว เผ็ดเลยพี่น้องเผ็ดแล้ว ของแท้เลยทีนี้ โอ้ย ขาดแต่น้องไปเลยเนี่ย อืม ใส่พริกเข้าไปแห้งเผ็ดกว่าเก่า อืม อืม ซุปเปอร์ สวัสดีครับพี่น้องบัดที่นี่ บุไว้ที่พี่น้องเพชรแห้ง <laughs> คลิปนี้ เอาแค่นี้ก็เด้อพี่น้องมันมันเผ็ดอีหลี ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับคลิปกินคลิปนี้ ขอบคุณครับ
ลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย